ครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ คันนี้จะเป็น Kawasaki z พัน นะ z พัน โฉม Gundam นะโฉมแรกนะครับปี สองพันสิบสาม สีขาวดำนะ สภาพรถโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานเครื่องดีนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยแต่รถไม่เคยล้มเคยชนหนักนะฮะไม่มีนะครับ ตัวท่อก็ตามสไตล์ z พัน นะท่อคู่นะ ปลาย Akrapovic นะ Akrapovic ไทยนะ สีถังเดิม นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็เล็กน้อยนะไม่ว่าจะเป็นกันล้มชิวหน้านะและที่สำคัญเลยโฉมนี้ที่เด่นที่สุดเลยก็คือหน้านะ เขาเรียกว่าโฉม Gundam
ครับผม
นะ ตัวล้อ นะ ล้อเป็นเขาเรียกว่าโครเมียมตัดส้มนะ
ตัดส้ม
เข้ากันได้ดีอกล่างนะ
ดูเต็มอ่ะเต็มใหญ่
ดูบึกบึกบึนนะมือเบรกมือคลัตช์ก็มี
บึกบึน
นะไฟเลี้ยวตัวนี้จะอยู่ที่กาบข้างนะ
ครับ
กาบข้างซ้ายข้างขวา นะครับ อ่ะ โอเคไมค์คันนี้อยู่ที่
ตึ๊บ ข้างนอกคลาสสิกไฟสีส้ม
ไมค์สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
นะขอฟังเสียงเครื่องยนต์เลย
แต่หมดหรือเปล่า
อ๋อต้องกำคลัตช์สตาร์ท
ต้องกำลังสตาร์ท
นะ เครื่องฟิต กำคลัตช์สตาร์ท เมื่อกี้คุณไม่รู้คุณไม่กำคุณไม่ได้กำคลัตช์เนี่ย
ไม่ได้กำไม่ได้กำ
นะแล้วคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วที่บอกว่า แซด เอ็กซ์ หก ที่คุณบอกคุณขับมาเองอะนะ
อ้าว ใช่
มี quick shift
quickshift
นะ มันมีแต่ down มันมีแต่ up นะ
มันมีแต่ up ใช่ไหม
งัดขึ้นอย่างเดียว down ไม่ได้นะ
down ไม่ได้
ผมไม่ได้ลองขับนะ
ไม่ลอง
คันนี้
ผมก็เลยไม่มั่นใจแต่ผมว่างัดขึ้นอย่างเดียวมาก็คืองัด
มีคนมาคอมเมนต์อีกแล้ว
รอ
ไม่ไม่มี down นะครับ
ไม่มี down นะครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่มี down ไม่ได้เราก็เรา เราเครดิตไม่ใส
นะ นะโอเคอ้าวคันนี้
ครับผม
นะขออนุญาตขายเงินสด
ครับผม
ขออนุญาตขายเงินสดแล้วก็ขออนุญาตขายราคาโจรด้วย
อ่า
นะ
ครับผม
ปีสิบสาม
ปีสิบสาม
หนึ่งแสนหกหมื่น แปดพันบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทสำหรับ
เป็นไง
ตัวพัน
ราคาโจรนะ ปีสิบสาม
ใช่
แสนหกแปด นะไม่มีอีกแล้วราคานี้
ครับผม ไม่มีแล้ว
นะที่สุดแล้วในประเทศไทย
ราคาไม่พอซีดีอ่ะ
นะ นะผมกล้าพูดนะว่าร้านผมเนี่ยบวกไม่เยอะ
ใช่
กำไรไม่เยอะ
กำไรไม่เยอะ
กำไรหลักร้อย นะพอได้ค่าลาบข้าวเหนียวไก่ย่าง นะ
คาราข้าวเหนียวเลยเหรอ
โอเคนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ